สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าลูกสายน้ำว่าซั่นเพิ่นว่า เลขวัดป่าดอนกำดอนกำพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว เพิ่นให้ถูก7337ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าทำบุญทำกรรมแต่งแล้วแต่โชควาสนาเด้อว่าซั่นงวดนี้ตัวเดียวคือเก่างวดที่แล้วให้7337งวดนี้ให้3553แต่ว่าต้องมีคำว่าแต่เด้ เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่ยายไพเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะจากแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางบิ๊กจอหอเนาะค่ะบิ๊กจอหอไหมาเพิ่นบอกว่าวิ่งล่างตัวเดียวเนาะค่ะงวดที่แล้ววิ่ง3ออก73เนาะจ้ะงวดนี้ให้1 1ตัวเดียวปากกระจวดค่ะพี่น้อง1หาคือว่าบ่พี่น้องเลขดับเอาบ่อยู่บ่งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขบักแตงโมพิกัดข้างเทิงว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้า73เนาะจ้ะพิกัดบนงวดนี้เพิ่นสิมี2 210 879789เนาะค่ะ เพิ่นจับได้27 17 07 28 18 08 29 19และ09จากแนวทางเลขบักแตงโมเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มล่างเพิ่นตัดให้แล้วเรียบร้อย 75 77 79 และ 71 มักค่าแห่งพุทโธเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปูปาซาบอกมางวดนี้ว่าสั้นพี่น้อง 714 71 74 และ 41 จากแนวทางแอดโกเนาะจ้าต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าเด่นล่างของแอดมิตรภาพเนาะค่ะ เด่นล่างเลยพี่น้องค่ะงวดที่แล้ว 3 4 5 มา 3 เนาะจ้ะงวดนี้ 5 6 7 เด่นล่างจากแนวทางแอดมิตรภาพเนาะค่ะ อ่ะมากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ปากกาแดงนำโชคว่าสั่นมาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเพิ่นให้อีหยังเนาะเนี่ยค่ะ เพิ่นบอกว่าชุดฟันชุดเน้น84 64 74ชุดเน้น85 62และ89เนาะจ้ะถ้าเป็นเบิ่นกะ77 88พี่น้อง3ตัวแคปหน้าจอเลยจ้ะ584 8 9 4 7 5 8เนาะค่ะแล้วก็8 6 4 6 8 4และ3 4 8เนาะค่ะจากแนวทางของยอปากกาแดงยอแอดยอปากกาแดงนำโชคเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นซื้อเพิ่นอ่านบ่ออกเนาะค่ะเพิ่นเขียนแบบนี้เนาะพี่น้อง บนวิ่ง5 0 5 1 5 8 5เพิ่นเน้น8 5 3ตัวคือ385เนาะค่ะข้างล่างวิ่ง2ก็5ฟัน5 5 2 7 2และ76อ่ะมากระจวดน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยจ้ะ เลขดับบนล่างเนาะค่ะ ดับ10หน่วยบนล่างค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไปดูเลยนะจ๊ะแอดปกเขียวสั่งดับบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเลขดับแล้วมาเบิงเลขเด่นแคปหน้าจอคือกันค่ะพี่น้องคะหลายนะจ๊ะ แอดปกเขียวสั่งมาบนล่าง เลขเด่นบนล่าง2ตัวมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้อง มักตัวใดกระจวดน้ำเพลินค่ะบ่มี68ได้พี่น้อง68ดังเนาะจ้ะ68บ่มีค่ะพี่น้องมีติด8แต่ว่ามีตึง80ถึง85เนาะค่ะ60ถึง65 70ถึง75 80ถึง85 90ถึง95เนาะค่ะจำนี่พี่น้องคะเลขเด่น6 7 8 9เนาะค่ะ เลขเพิ่นเด่น6 7 8 9เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่าง4ชุด4ชุด <laughs> 4สูตรค่ะพี่น้องคะเพิ่นมีอยู่ที่5 0 2 3 0 1 1 4 6เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะจากแนวทางของแอดแอมเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลข เลขแอดโชคเนาะจ้ะ ซื้อครบล่างมาสั่นเนาะพี่น้อง78 07 70 80และ08 70เพิ่นบอกกลับให้เนาะพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ แล้วล่อรับตังค์ว่าสั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเฮาเบิ่งแต่ตำลาวแม่สุรีหลายมาเบิ่งตำไทยเพิ่นเนาะค่ะ ตำไทยงวดนี้แม่สุรีฟัน8จ้ะ82 83 86เอา8แม่สุรีไปแลนก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าแม่สุรีเรามักแลนเข่าเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า088 026 3 308เนาะจ้ะกัน8เก่านำไปเด้อว่าซั่นพี่น้องจากแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะอามากระจวดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์พี่เนาะค่ะ เด่นบนล่างอาจารย์พี่ตัดมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ21 26 28 68อันนี้คือแนวทางเทิงแนวทางล่างคือ02 03 82และ83มากระจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง คนมหาเฮงว่าสั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ869 862 892 962 2ตัวคือ 96 92 98 62 68 และ 28 มักกะจวดค่ะแนวทางคนมหาเฮงเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่าง 10 ล่างงวดที่แล้วเข้า 7 เนาะจ้าจากแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์เนาะจ้ะ10 ล่างนะคะพี่น้อง 10 ล่างงวดนี้ 901 มาตัว 10 ล่างเนาะค่ะ มากระจวดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะ โอ้ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเน่นแก้วเนาะจ้ะ16 หางบนตรง มาได้ทั้งรัฐบาลออมสินและธกสเพิ่นเน้น3เนาะพี่น้อง 830 531 835 039 0 097เนาะจ้ะอ่ะสองตัวแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จากแนวทางของเน่นแก้วเนาะจ้ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางสองของเน่นแก้วเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกระวังสิล่ะ งวดนี้เลขลางมีหาหามาลางแน่นอนเลยล้านเปอร์เซ็นต์จากแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า5ล่างตัวเดียวเน้นๆว่าสั่นหาแนวมาใส่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปใดผู้ใดมีตัวใดดีเนาะจ้ะหรือว่าผู้ใดเลขวิ่งเข่าข้างล่างดีเนาะจ้ะเอามาให้แอนคอมเมนต์เข้ามาให้ยายไพ่นำแน่ค่ะ อยากจับใส่คือกันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดลิขิตเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเด่น6กับ7เนาะจ้ะ60 61 68 69 70 71 78 และ 79 จากแนวทางของแอดลิขิตเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับบ่หนามาบนว่าสั่นงวดนี้058 ดับบนเนาะค่ะ จากแนวทางอาจารย์เต่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพว่าสั่นหวยชุมแพมาแล้วเด้อเพิ่นเปลี่ยนเป็นหวยชุมแพคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง 94 95 84 และ 85 จากแนวทางหวยชุมแพเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพคือกันพี่น้อง อีกสูตรหนึ่งเนาะจ้ะ48 59 94 58 38 และ 39 ชนกันอยู่ที่ 84 95 59 49 และ 58 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คือ 3 ตัวถึง 159 158 2 ตัวเน้นๆก็คือ 58 กับ 59 เท่านั้นล่ะเว้าไปโลดเนาะพี่น้องเนาะอาจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคนค้นสูตรวาสันพี่น้องแนวทางเด่นบนล่างเนาะจ้ะเด่น10หน่วยบนล่างงวดที่แล้ว5 6 7 มางวดที่แล้ว6 7 8เนาะจ้ะมาบนมาล่างเนาะค่ะพี่น้อง7กับ8 8มา7กับ8มาบน7มาล่างงวดนี้5 6 7อ่ะจวดจาดฟาดเบิ่มมาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าของแอดละออนเหนือเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าล่าง ถ้าจะให้วิ่งนะ แอดจะวิ่ง 5 นั่น 5 มาอีกแล้วพี่น้อง ข้างล่างวิ่ง 5 ข้างบนถ้าจะให้วิ่งก็จะวิ่ง 9 กับ 0 จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิงจากแนวทางของละอ่อนเหนือเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แคปหน้าจอเลยพี่น้อง จากแนวทางชุด 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างของละอ่อนเหนือเนาะจ้ะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะจ้ะ 930 920 30 93 90 20 21 และ 23 ตัวกัน 40 41 43 ข้างล่าง 43 45 47 53 57 ติด 5 ก็คือ 43 45 53 และ 57 เนาะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอได้เลยนะคะ จากแนวทางบนล่างของละอ่อนเหนือเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า